สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกับคุณครูกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องการบริหารร่างกายนะคะ โดยการบริหารข้อเท้า เท้า ขา ข้อมือ ไหล่ และช่วงแขนนั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็มีดังนี้นะคะ เด็กสามารถเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ เด็กฟังและปฏิบัติตามสัญญาณได้ค่ะ เด็กทำท่าทางตามความหมายของบทเพลงได้ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลงขากระโดด
คนนั้นมีสองขาหันไปหันมากางแขนกระโดด กบนั้นมีสี่ขาหันไปหันมาสายก้นกระโดด ตั๊กแตนนั้นมีหกขาหันไปหันมาตีลังกากระโดด แมงมุมนั้นมีแปดขาหันไปหันมาหมุนตัวกระโดด
กิ้งกือนั้นมีมาขา
กิ้งกือนั้นมีมาขาหันไปหันมา
ไม่กล้ากระโดด
คนนั้นมีสองขาหันไปหันมากางแขนกระโดด กบนั้นมีสี่ขาหันไปหันมาสายก้นกระโดด ตั๊กแตนนั้นมีหกขาหันไปหันมาตีลังกากระโดด แมงมุมนั้นมีแปดขาหันไปหันมาหมุนตัวกระโดด
กิ้งกือนั้นมีมาขา
กิ้งกือนั้นมีมาขาหันไปหันมา
ไม่กล้ากระโดด
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ เดี๋ยวเราไปพบกับมาสเตอร์เมคินกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล1ทุกคน สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับมาสเตอร์เมคินเป็นสัปดาห์ที่ 12 นะครับสำหรับวิชาพละศึกษา จากสัปดาห์ที่แล้วมาสเตอร์ให้เด็กๆได้ฝึกเรื่องของการบริหารร่างกายไปทั้งหมด 3 ท่านะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นท่าที่ 4 นะครับท่าที่ 5 แล้วก็ท่าที่ 6 นะครับสำหรับการบริหารร่างกาย นะครับ ประโยชน์การบริหารร่างกายก็คือทำให้ทุกส่วนได้มีการเคลื่อนไหว นะครับ ก็อยากจะฝากนักเรียนนะครับเวลาฝึกปฏิบัติก็พยายามทำให้ถูกตามขั้นตอน แล้วก็รบกวนผู้ปกครองนะครับ ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำในช่วงที่น้องๆฝึกด้วยนะครับ วันนี้ท่าที่ 4 ก็จะเป็นการบริหารข้อเท้า ท่าที่ 5 จะเป็นการบริหารเท้าขาและข้อมือนะครับส่วนท่าที่ 6 ท่าสุดท้ายก็จะเป็นการบริหาร ไหล่ แล้วก็ช่วงแขนนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปวิดีโอ 3 ท่านี้ให้เด็กๆได้ศึกษาและก็ลองปฏิบัติดู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอตัวอย่าง กันเลยครับ
เด็กๆอย่าลืมฝึกฝนกันนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ